สวัสดีค่ะ วันนี้รถมือสองราคาหลักหมื่น มีรถกระบะคันใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นยี่ห้อ Nissan big m นะคะ จอโค้งฝาแดงนะคะ ปี สองห้าสามเก้า เป็นพวงมาลัยธรรมดาสีเทานะคะ คันนี้สีสวยๆเลยนะคะ ฉ่ำๆ เราเปิดที่ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถสีสวยทรงสวยนะคะ ขับดีมาก เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลย ขับทางไกลได้สบายนะคะ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นนะคะ ล้อยางดีทั้งสี่เส้น ภาษีปี หกเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นเอกสารโอนลอยนะคะ ลูกค้าโอนไม่ผ่านภายใน สิบสี่ วันนะคะ ทางร้านเรารับซื้อคืนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สนใจสามารถดูรถได้ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ และเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด สอง หนึ่ง นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ